ไม่เถียงแต่กูจะเล่นงานมึงที่จุดอ่อนคืออะไร ตัดท่อน้ำเลี้ยงมึง <laughs> แกนนำ3 นิ้วทั้งหลายหายหมด หายหมดคือ ไม่เหลือเงินเลย เหนื่อยฟรีเจ็บฟรีทุกทรมานฟรีคนที่น่าสมเพชที่สุดเนี่ยคือไอ้พวกที่ไม่รู้จักหนีแล้วอยู่ในคุกอยู่เนี่ยตอนนี้ ไม่รู้ใครมั่งนะไม่อยากซ้ำเติมใคร ก่อนหน้านี้หลายคนก็ยังบอกว่าสู้แล้วรวย ก็ยังแอบปลอบใจตัวเองว่าเอ้ากัดฟันวะ ติดคุกไป5 ปี 6 ปีออกไปก็สบายแล้ว มีเงินฝากไว้20 ล้าน 30 ล้านแต่ตอนนี้จะบอกให้ว่ามันไม่มีใครเหลือเงินเลยอ่ะ นี่สิ่งที่เจ็บปวดทรมานสุดตอนนี้เงินถูกยึดไปหมดแล้ว เห็นไหมเพราะฉะนั้นใครหนีได้ก็รีบหนีไปพี่น้องเห็นไหม เมื่อก่อนมีแต่คนคิดว่าเท่ๆเข้าคุกเป็นสรณะเห็นไหมไอ้พวก3 นิ้วเนี่ยสนุกด่าจับกูด้วยจับกูด้วยถ้าไม่ปล่อยเพื่อนกูก็จับกูเข้าไปมีแต่คนห้าวอยากเข้าไปพอเข้าไปแล้วได้เงินออกมาก็ได้5 ล้านเข้าไปได้อีก5 ล้าน สุขสำราญสบายใจ พ่อแม่หลายๆคนถึงขั้นแบบโอ้โหไปให้ท้ายหนุนหลังลูก เพราะว่าไม่รู้ลูกจะทำมาหากินอาชีพอะไรแล้วนอกจากได้ไปประท้วงแค่นี้เราได้เงินเป็นล้านๆซึ่งปรากฏว่าตอนนี้น่ะ ท่านพลาดซะแล้วคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายย้อนเวลากลับไม่ได้มึงไม่ได้ลูกสาวมึงคืนหรอก เพราะอะไรเพราะเงินที่เก็บไว้เขายึดหมด เจอกฎหมายไทยเข้าไปคือกูไม่ทะเลาะอยากด่าก็ด่าไปกูเงียบดำเนินคดีจดเข้าไปจดเข้าไปโดนเข้าไปคนละ5 คดี 6 คดีจดติ๊ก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 เข้าไป เรื่องอะไรกูจะไปทะเลาะกับมึง ไอ้พวก3 นิ้วปากดีไอ้พวกสสกูไก่มึงจะเถียงก็เถียงไปกูไม่เถียงแต่กูจะเล่นงานมึงที่จุดอ่อนคืออะไร ตัดท่อน้ำเลี้ยงมึง <laughs> มามึงจะซ่าได้เท่าไหร่แล้วจะไปคิดนะว่าธนาธรมันจะแบ่งให้อย่าฝัน ถ้าไม่มีประโยชน์มันก็เคลียร์ทิ้ง ข้าถึงได้บอกไงพ่อค้ายาเนี่ยมันกล้ามันเก่งมันใจเด็ดกว่าพวกเองเยอะเจอกฎหมายปปงเข้าไปเนี่ยพ่อค้ายายังต้องบอกว่าช่วยข้า ยังดีกว่า <laughs> แล้วภาษาอะไรพวกเองนะมันแค่เด็กมหาลัย แค่เด็กหมอยคิดว่าอะไรคิดว่าเองจะเปลี่ยนแปลงโลกเหรอพวกเองมันเป็นแค่คนโง่ที่เป็นเหยื่อเขามายุเห็นไหมเขาเจอผีบ้าเขาก็เลยมายุให้ลำไอ้พวกได้ประโยชน์โน่นตอนนี้มันก็หนีหมดแล้ว